เห็นดอกไม้เช้านี้ก็ทำให้นึกถึงว่าหลายคนวันนี้ทำงานต้องไปส่งดอกอีกแล้ว ทำงานก็ได้แค่ส่งดอก ต้นยังไม่มีโอกาสที่จะได้ส่งเขาเลย วันนี้เห็นดอกไม้ก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจว่าต่อให้เป็นดอก ดอกเบี้ยที่โยมต้องจ่าย แต่ขอให้นึกถึงดอกไม้ก็แล้วกันว่าทุกดอกที่ต้องจ่ายคือการศึกษาของลูก คือบ้านที่โยมกำลังผ่อนอยู่ คือรถ คือที่ดิน คือทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมกำลังไปเอาเงินอนาคตมาใช้ และจำเป็นจะต้องเสียดอกให้เขา ขอให้ดอกนั้นเป็นดอกที่งอกงามในการศึกษาของลูก ในรถทุกคันที่พาโยมไปทำกิน ในบ้านทุกหลังที่เหมือนกับนกน้อยสร้างรังแต่พอตัว ให้โยมได้กลับมาหลับนอนพักผ่อน ขอให้วันนี้ดอกไม้เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้จะต้องทำงานเสียดอกส่งดอกดูเหมือนว่าต้น แต่ยังแทบไม่มีให้เขาเลย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา วันนี้ขอให้ดอกเบี้ยทุกดอก จงเหมือนกับดอกไม้ที่งดงาม เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในทุกมิติในชีวิตของเราทุกๆคน ขออนุโมทนาบุญกับดอกไม้เช้านี้ที่เห็น ขอเจริญพร
ขออนุโมทนา กับบุญกุศลทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลาย ได้ประกอบกรรมอันเป็นกุศลกันแล้วในวันนี้ และขอแสดงความเข้าใจ ว่าบางอย่างที่เป็นอะไรอะไร ที่บางอย่างเราทุกท่านก็ผิดพลาดกันไป ไม่ว่าจะผิด มากผิดน้อย แต่ผิดบ่อยอันนี้ไม่ดี วันนี้ก็มีทั้งบุญทั้งบาปผสมกันใช่ไหมโยม วันนี้ก็คงมีทั้งบาปทั้งบุญผสมปะปนเปกันอยู่ไปในชีวิต วันนี้ ก็คงจะไปเสีย ค่าเทอม เรียนในบางวิชากันบ้างแล้วใช่ไหมโยม บางวิชาที่ต้องเสียค่าเทอม ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน อันเป็นเหตุให้จะต้องเสียทรัพย์ เสียความรู้สึก เสียอกเสียใจ ก็คงจะเคย ผ่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะไปเจอเหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำๆ นะจนบางทีก็รู้สึกว่าทำไมยังพลาดพลั้ง รู้เท่าไม่ทัน ก็ต้องค่อยๆฝึกรู้ไป บางทีเรื่องข้างนอก ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากตัวเราเอง บางคนก็ตั้งใจไว้สูงเกินไป พอผิดหวังขึ้นมาก็เสียอกเสียใจ แรงกว่าคนที่ไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงนัก วันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายก็คงจะ ได้เวลาจะต้องพักผ่อน จากจังหวัดไหนกันบ้างโยมที่กำลังรับ รับชมอยู่ในตอนนี้จังหวัดไหนกันบ้างอากาศเป็นยังไงบ้าง จังหวัดตราดวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่รู้สึกหนาว ลมพัดจนพระอาจารย์ผมยุ่งไปหมด ผมเสียทรงวันนี้ <laughs> นะลมแรงจริงๆไม่มีแสงแดดท้องฟ้าปิด จังหวัดไหนกันบ้างเสียงชัดไหม สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ พระอาจารย์ใช้จากซิมนี่เองไม่เคยมี Wi-Fi Wi-Fi อะไรกับเขา ก็ใช้จากซิมนี่แหละธรรมดาธรรมดา สัญญาณคืนนี้ชัดไหม นะเมื่อคืนวานนี้ไม่ชัดเลย โยมเม็ดฝุ่นบอกจากสุรินทร์ ลมแรงมากเจ้าค่ะหนาวด้วย ก็ต้องรักษาสุขภาพกันนะโยม จากจังหวัดนครราชสีมา จากจังหวัดสุพรรณบุรี โยมท่านนี้บอกพระอาจารย์ไม่มีผมค่ะ <laughs> ดีแล้วโยมเนี่ยแซวๆกันมาบ้างก็ดี นะเราคุยกันเป็นทางการนักบางทีมันก็ นะมันก็ทางการไป แซวๆกันบ้าง แต่อย่ามาบูลลี่หัวพระแล้วกัน <laughs> นะพระอาจารย์ก็เปิดประเด็นก่อนว่าผมเสียทรง สุทธิสารเย็นเหมือนกันครับผมโยมทองสุขอนุโมทนากับโยมทองสุขด้วย อนุโมทนาจากสงขลาเป็นยังไงบ้างสงขลาคนใต้ยังไงบ้าง วันสองวันนี้พระอาจารย์อยากไป นครศรีธรรมราชจังเลยน้ำกำลังท่วม นะแล้วก็สุราษฎร์ธานีน้ำก็ท่วม ภูเก็ตก็น้ำท่วมไม่ทราบว่ายังไง โยมปัทมาบอกว่าสัญญาณชัดเจนดีเจ้าค่ะอนุโมทนากับโยมปัทมาด้วยนะโยมวันดีก็บอกชัดค่ะอนุโมทนาด้วย นะจากบุรีรัมย์บอกหนาวมากแหมถ้าตอกกอไก่เยอะกว่านี้อีกหน่อยนะมันจะรู้สึกได้ว่ามากจริงๆอุบลราชธานีเสียงชัดดีเจ้าค่ะโยมแม่แทนน้อยอนุโมทนา ทางอุบลนั้นน่าจะหนาวนะโยมนะเพราะว่าอยู่สูงกว่าจังหวัดตราดถ้าตราดหนาวนี่ที่อื่นก็คงจะแบบเยือกอ่ะ คงเยือกเลยแหละ จากเชียงใหม่ เจ้า อนุโมทนาด้วยนะจากโยมเชียงใหม่ สมุทรปราการสัญญาณชัดเจนดีอนุโมทนา จากจังหวัดนครราชสีมาไม่เห็นมีโคราชมาเลยคืนนี้มีโคราชมาบ้างไหมมีแต่นครราชสีมามาอย่างเดียวคืนนี้ นะจากพัทยาชลบุรีเริ่มหนาวแล้ว ยะลาเจ้าค่ะเสียงชัดเจนดีมาก โอ้โยม เมื่อวานซืนเมื่อวานนี้ก็มีพระจากจังหวัดยะลามา มาเยี่ยมพระอาจารย์อยู่สามรูป อย่าว่ามาเยี่ยมนะมาหาถ้ามาเยี่ยมนี่เดี๋ยวป่วยไม่ได้ นะเอามาหา จากยะลานะพระท่านก็เล่าให้ฟังว่าโอ้อยู่ทางนู้นนะบิณฑบาตก็ต้องมีทหารเดินประกบ นะพระอาจารย์ก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปลองบิณฑบาตที่ยะลา ปัตตานีนราธิวาสสักหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อยากหาโอกาสได้ลองไปเยี่ยมพระ สหธรรมิกพระพี่พระน้องอยู่ทางโน้นเยอะเลย หนาวเลยครับจังหวัดเลยจังหวัดเลยนี่หนาวแน่นอนเลยชุมพรเป็นไงบ้างชุมพรฝนตกกันหนักไหม นะกรุงเทพอากาศเย็นมีลมด้วยยี่สิบสององศาโอ้ยี่สิบสองนี่ก็หนาวมากนะ บ้านเรา นะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดยโสธร หาดใหญ่สงขลาชัดเจนดีเจ้าค่ะอนุโมทนาด้วยนะ พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนเลย ยโสธรหนาวเจ้าค่ะโอ้ ทางนู้นหนาวแน่นอนนะทางทางยโสธร อุบลราชธานี เนี่ยโยมช่วงนี้รู้สึกนึกถึงทหารที่ไปนอนในบังเกอร์ในคูเลต ต่างๆนะ ในใกล้ๆวัดพระอาจารย์นี่ก็มีที่เป็นจุดที่พระอาจารย์ขึ้นไปดูวันนี้ก็ สงสารทหารเป็นจุดแบบลมปะทะตลอดเวลา น้องๆทหารเด็กๆโอ้อยู่กันแบบ น้ำไม่ได้อาบโยมสามวันห้าวันไม่ได้อาบน้ำเพราะไม่มีน้ำให้อาบ แต่ช่วงนี้ก็คงจะพอได้อยู่เพราะไม่ต้องอาบก็ได้ สามวัน พระอาจารย์ยังยอมรับเลยว่าเย็นนี้พระอาจารย์ไม่ได้ส่งน้ำ ขอหมกขอหมักอีกสักวันหนึ่งให้เค็มๆหน่อย <laughs> จังหวัดสุราษฎร์ธานี โยมจิราพรโยมกาฬสินธุ์โยมโคราชโยมจากเลยจากจังหวัด นครราชสีมาอำเภอเมืองครับผมโยมบุญส่ง อนุโมทนาด้วยนะ โยมตรีรัตน์สกลนครเสียงชัดแจ๋วเลยเจ้าค่ะดีมากโยมพัทลุง โยมจากจังหวัดชัดเจนเจ้าค่ะเออไม่ใช่จังหวัดกทม <laughs> ชัดเจนเจ้าค่ะ จากจังหวัดตากหนาวเลย นะโยมทางนอร์เวย์ก็ชัดเจนดี นอร์เวย์นี่ยังหาโอกาสไปไม่ได้สักที พระอาจารย์เจ้าคุณที่นอร์เวย์ท่านก็นิมนต์พระอาจารย์ไว้หลายรอบแล้ว ยังหาจังหวะไปไม่ได้สักทีเลย กลัวไปแล้วหนาวหนาวหนาวเกินแบบหิมะมากๆเนี่ยรู้สึกกลัว แต่มีโอกาสคงได้ไปแหละ นะท่านบอกพร้อมก็โทรเลยบอกเลยไฟเขียวปุ๊บท่านจะจัดทุกอย่างให้พร้อม เชียงใหม่เริ่มหนาวโคราชสุราษฎร์ธานีเสียงชัดเจนดี รับฟังจาก สกลนครเสียงชัดเจนเจ้าค่ะโอ้ระยองนี่ระยองบ้านเราเป็นไงบ้างระยอง แหมปีนี้ระยองน้ำท่วม ไม่หลายที่ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ก็ไม่นานไม่กี่วัน เหตุการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว นะจากเมืองเลยจากสุโขทัยจากชัยนาทโอ้พี่น้องชาวชัยนาทเป็นยังไงกันบ้างโยม เมื่อวันก่อนนี้นะโยมลูกศิษย์พระอาจารย์ที่เป็นทีมกู้ภัย นะชุดหนึ่งก็เข้าไปช่วยย้ายเด็ก เด็ก บ้านเด็กบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะ ย้ายกันยันสว่างเลยน้ำท่วมหนัก ผนังกั้นน้ำพัง ทำให้น้ำทะลักเข้าบ้านเรือน โอ้แต่สงสารพี่น้องชาวบางบานโยมญาติโยมชาวบางบานนี่น้ำแช่กันมาสี่เดือนนะ เป็นอะไรที่ที่น่าสงสารจริงๆจากจังหวัด จังหวัดบ้านแพ้ว <laughs> จังหวัดสมุทรสาครแหม แซวเล่น นะบ้านแพ้วสมุทรสาครจังหวัดสุโขทัย นางรองบุรีรัมย์สุราษฎร์ธานีฝนตกทั้งวันเจ้าค่ะโอ้โหโยม นะส่งความเป็นห่วงถึงพี่น้องชาวสุราษฎร์ด้วยนะ นะพระอาจารย์อารมณ์ดีติดตลกให้ญาติโยมได้ยิ้มเจ้าค่ะโยมใบหยกอาดีมากโยม คนเรามันก็ต้องมียิ้มยิ้มกันบ้างแหละ นะธรรมดา <laughs> อาโยม สวดมนต์กันนิดหน่อยดีกว่าเนาะตั้งใจ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง ขออภัยนิดหนึ่ง ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติ กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป บัดนี้ขอท่านทั้งหลาย ได้ระลึก ถึงสิ่งใดๆที่เคยผิดพลาดพลั้งไปกับใครๆก็ตามที ตั้งแต่จำความได้มาจนถึงบัดนี้ เคยผิดพลาดพลั้งไปสักทีสองทีกับใครๆอย่างไรลองนึกถึงดู ความผิดพลาดใดๆที่เคยล่วงล้ำก้ำเกินบิดามารดาพอนึกออกบ้างไหม จะเป็นกรรมอันเป็นเสนียดจัญไรตัวไปในที่นี้ หากตั้งใจ ประพฤติ กรรมที่ไม่ดี ต่อบุพการีมีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้น เมื่อพลั้งแล้วรู้สำนึก และตั้งใจที่จะไม่พลาดพลั้งอีก นับว่าเป็นสิ่งที่ได้ตั้งใจคอยหลบ เลี่ยงหลีกพยายามไม่ทำอีกในพลาดให้พลาดพลั้งในครั้งต่อต่อไป ขอร้องให้สำนึกดูเถิด เคยพลาดพลั้งเล็กน้อย บ้างหรือไม่ หรือเกิดจากความจงใจจะต้องกินต้องใช้ จึงจำเป็นต้องฆ่าต้องแกล้ง ลองนึกดูเถิด ว่าชีวิตนี้ล้มลุกคลุกคลาน มีปัญหาสารพัดสารเพหาทางออกไม่ได้ หลายคนมืดแปดด้านจริงๆชีวิตไม่รู้จะหันไปหาใครในช่วงเวลาแบบนี้ จะหยิบยืมใครบาทสองบาท ร้อยพันครึ่งพัน เขายังมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ว่ามันจะหาเงินมาใช้เขาไหม บ้านนอกชนบทแบบเรา เมื่อก่อนก็เคยยืมข้าวบ้าน ข้างๆกระป๋องสองกระป๋อง มาหุงข้าวอย่างนึกได้ ในวันที่ยากจริงๆจะหวังพึ่งใคร ลองนึกเถิด ว่าใครที่เราเคยพึ่งพาเขา และบัดนี้ เรายังได้ตอบแทนบุญคุณได้สำ นึกไปมาหาสู่กันบ้างหรือไม่ หรือว่าใครๆก็ตามที ที่ชีวิตเราได้จมดิ่งลึกลงไปสู่ห้วงเหวแห่งความทุกข์แล้ว เขาได้มีข้อคิดเตือนใจในการดึงและช้อนให้เราได้ลุกกลับ ขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่ง เหมือนจมดิ่งลงไปในห้วงเหวลึกที่มืด เหมือนกับจมดิ่งลงไปในห้วงน้ำ ที่ลึกสุดขั้ว และใครที่เคยให้สติปัญญาจนสามารถกลับมายืนมั่นคงครั้งเคยพลาดพลั้งล่วงเกินอะไรยังไงเขาบ้างหรือไม่ ลองระลึกนึกถึง เพื่อจะได้ กล่าวคำขอบคุณเป็นการสร้างขวัญกำลังใจกับตัวเอง เพื่อจะ ได้ระลึกถึง และจะได้ ขอโทษขอโพยขออภัย บัดนี้สัญญาณไม่ค่อยดี โยมได้แจ้งมาบอกสัญญาณ ขาดหายหายตั้งใจพร้อมๆกันนะ อุกาสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด หากข้าพเจ้าเลือนไกลๆด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและหลัง ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งนึกได้และนึกไม่ได้ ข้าพเจ้าขอขมากรรม จะพยายาม ไม่พลั้ง ล่วงเกินในกาลต่อไป อโหสิกรรม ให้แก่กันและกันเถิด วันนี้ก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้ สัญญาณไม่ดีนะช่วงนี้ท้องฟ้าปิดหมดโยมท้องฟ้าปิดสนิท ไม่มีแสงอาทิตย์ส่อง มาให้ได้เห็นเลย ติดต่อกันมาหลายวัน นี่ก็ถือว่าเป็นใจให้เราได้ฟังธรรมกันในช่วงต้นสักเล็กๆน้อยๆไปแล้ว มันหันกลับมาดูใจนะโยมมันมาดู ตั้งสติ นะรู้ลมหายใจ เพื่อไม่ให้จิตฟุ้งไปคิดในเรื่องใดๆอย่างฟุ้งซ่าน อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนากับทุกๆพลังความสามัคคี ภาพยังติดตาเหลือเกิน ภาพยังติดตา ถึงน้ำใจที่งดงาม ของพลัง พลังที่ทุกคนมีความศรัทธาในเรื่องเดียวกัน คืออยากส่งต่อผืนแผ่นดินให้กับลูกหลาน อย่างที่เราจะไม่เบียดเบียนของของใคร เราขอแค่รักษาผืนแผ่นดินของเราไว้ ว่าตรงนี้คือผืนแผ่นดินที่ปู่ย่าตายายรักษาไว้ให้ลูกหลานเรา และเราทำได้เพียงแค่รักษาของเดิมเท่าที่มี ไม่ขอลุกล้ำอธิปไตยของใคร เราขอรักษาไว้ให้ลูกหลานของเราเหยียบยืนบนผืนแผ่นดินของตัวเอง ร้องเพลงชาติบนผืนแผ่นดินของตัวเอง อย่างไม่คิดเบียดเบียนและลุกรานใคร เป็นภาพที่ติดตาและยังรู้สึกประทับใจถึงน้ำใจของทุกคน ตั้งแต่วันแรก จนวันสุดท้าย จนถนนของเราเสร็จไปมากกว่าครึ่งมากกว่าค่อน บัดนี้ เราเชื่อว่ารอยเท้า รอยยางรถยนต์ของทุกๆคัน ทุกคน มีส่วนร่วมในการส่งต่อ ให้ลูกหลานของเราได้รู้สึกภูมิใจ ว่าครั้งหนึ่งปู่ย่าตายายของเขา ได้รักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้กับเขา ในวันหนึ่งข้างหน้านับจากนี้ ไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะอยู่ได้ยาวนานจนถึงร้อยปี เหมือนปู่ย่าตายายของเราบางท่านหรือไม่ แต่วันนี้ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เรามีลมหายใจ ทุกทุกคน ได้ตั้งใจเต็มใจเต็มที่ กับภารกิจของการรักษาผืนแผ่นดิน รักษาผืนป่า รักษาอธิปไตย ร่วมกันกับทหารหาญ วันนี้เราไม่เคยคิดเบียดเบียน ไม่เคยคิดลบลาฆ่าฟัน เราคิดเพียงแค่ จะรักษาไว้ ด้วยสันติวิธี ด้วยความดีที่เราพอมี ยังรู้สึกติดตากับภาพของความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยชาวตราดทุกๆคน ขออนุโมทนา